สวัสดีครับพ้อกับเซลแมนอีกแล้วนะครับเมื่อนี้เซลแมนนะครับพามาเบิงรถมือสองอยู่หม่องเก่าอีกแล้วครับหลังบ้านไม่ได้ไปหนาบ้านได้เที่ยวหรอกครับผม เมื่อนี้ก็จะมีรถเข้ามาใหม่ๆก็จะเป็น50แรงนะครับ50แรงมือสองตัวนี้ ราคาอยู่ที่585,000 บาท ราคาสูงเพราะว่าชั่วโมงมันแค่1,095 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถปี62แต่ว่าคันพี่น้องเขามาจองในมื้อนี้มื้ออื่นนี่ก็สิมีไอ้ โปรส่วนลดให้นะครับที่ได้ดาวน์ต่ำลงนะครับ ถ้าผ่อนเป็นรายปีเนาะครับงวดใหญ่2,000คือกันนะครับงวดใหญ่ก็อยู่ประมาณ100,000บ่เกิน110,000นะครับแต่ละคัน อันนี้รถเขามาใหม่อย่างก็ยังสภาพดี สภาพรถทั่วไปก็คือว่า ดูดีครับสนิมหน่อย นะครับผม รถ ครับผมบางคนก็ถามว่ารถมาจะใส่เนาะครับถ่ายไปเพิ่นน้ำเนี่ยครับ ครับหนองบัวลำพู นะครับผม ครับ50แรงแต่ว่าก็มีหลายคันเนาะครับอันนี้เอามาจอดสู้ที่คันนี้ว่ามัน รถมันงามเนาะครับก็เลยเอามาจอดรีวิวเขาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งซื่อนะครับแต่ว่าคันอื่นหรือว่าอยากได้ราคาต่ำกว่านี้ก็มีหลายครับผมโทรเข้ามาได้ครับเบอร์โทรเซลแมนนะครับ0610244343หรือว่าแอดเฟซนะครับ เฟซซื้อเซลแมนสั้นๆนะครับ ครับผมแล้วก็มี40แรงนะครับคันนี้มานำเสนอ นะครับรถ ราคาอยู่ที่440,000 บาทนะครับดาว 55,000 บาท นะครับผมแต่ว่า ท่านพี่น้องเขามาจองในช่วงนี้นะครับสิได้ส่วนลด พี่น้องที่ได้ดาวถูกลงนะครับแต่ว่าค่างวดกะงวดย่อย 2,000 คือกันงวดใหญ่ประมาณ 80,000 บาทนะครับตกปีละแสนผ่อน6 ปี นะครับผม หรือผู้ใดอยากเพิ่มดาวก็ได้ครับ ครับคันนี้ก็ชั่วโมงก็แค่1,700 กว่าชั่วโมงนะครับ รถปี62ครับผม หรือว่าพี่น้องอยากได้รถที่ราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับดาวถูกกว่านี้ก็มี โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทร042 0610244343นะครับหรือว่าพี่น้องสนใจอะไรก็โทรมาได้ครับเบอร์ 042274045ครับเบอร์โทรสอบถามอะไรครับทางคูโบต้าบ้านดุงได้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นสภาพรถนะครับผมยางก็ยังดีๆคือทางเข้าเจตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมให้นะครับ เฮ็ดแบบพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็เก็บสีให้ทั้งคัน ครับผมคันนี้ก็ ชั่วโมงหน่อย สภาพพอดีแล้วก็ราคาก็พอดี ครับก็ถ้าอยากดาวน์ต่ำกับเฝ้าตู้มาเลยเลยครับนี่ส่วนลดให้นะครับผมแล้วก็ ท่านอื่นๆนะครับก็จะมีหลาย หลายราคานะครับ ราคาก็ ส่วนหลายจะเป็น450,000 460,000นะครับ พวกนี้ก็ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณพันกว่าพันต้นๆนะครับ ผม ครับ บรรยากาศรอบๆก็คือเก่าแหละครับรถหลายคือเรา ช่วงนี้รถกำลังเข้ามาหลายมีแต่ คันงามๆเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ ผมก็โทรเข้ามาได้เบอร์โทรเซลแมน 0610244343 คือเก่าแหละครับแล้วก็ อย่าลืมมา add เฟซนะครับ add เฟซไว้เป็นหมู่กันไว้นะครับ เพื่อผมโพสต์นั่นโพสต์นี่หรือว่ามีอหยัง คืบหน้าผมก็จะโพสต์ให้เบิ่งหรือว่าติดตาม เซลแมนทาง ช่อง YouTube นะครับเซลแมน Channel นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเซลแมนนะครับผมก็มีคนเบิ่งอยู่ผมก็เฮ็ดไปเรื่อยเพิ่นก็โทรมาหาอยู่นะครับเพิ่นก็โทรมาถามเรื่อยๆอยู่ก็ว่า ผมเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งเรื่อยๆอยู่ ผมก็เลยมาถ่ายเรื่อยๆให้เบิ่งคือกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีอิหยังมาอีกเคลื่อนไหวอีกผมก็จะถ่ายให้เบิ่ง ครับคันมื้อต่อไปมีเวลาผมก็จะไปถ่ายให้อีกนะครับ เป็นมือหนึ่งอิหยังจังซี่นะครับโปรมือหนึ่งหรือว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาได้นะครับบ่ได้ขายแต่มือสอง ครับผมรุ่นMU55 มือสองก็มีนะครับ หรือว่ามือหนึ่งนี่มีทุกรุ่นนะครับตั้งแต่น้อยๆรุ่น B จนฮอดรุ่น M รถเกี่ยวเขาก็มีขาย นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ เซลแมนนะครับฝาก พี่น้องนะครับให้ โทรมาสอบถามแล้วก็ติดตาม Facebook คือเซลแมนนะครับช่อง YouTube กับช่องเซลแมน Channel นะครับฝากบอกต่อในเด้อครับผมผู้ใดที่สนใจรถไถก็ แนะนำมาได้หรือว่าเข้าบ่ได้ซื้อเองก็แนะนำมาแนะนำลูกค้ามาโทรครับมาคุยกันก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเซลแมนก็สิขอลาไปก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ